ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศแสนอบอุ่นของร้านระเบียงน้ำร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยากลางกรุงเทพมหานคร ที่นี่คือจุดหมายปลายทางของคนรักอาหารไทย และการพักผ่อนท่ามกลางวิวธรรมชาติ ภาพในคลิปเผยให้เห็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารกำลังเพลิดเพลินกับมื้อค่ำสุดพิเศษ รายล้อมด้วยเมนูไทยรสจัดจ้าน ทั้งปลาทอดสมุนไพร ต้มข่าไก่ ผักสด น้ำจิ้มซีฟู้ด และอาหารพื้นบ้านหลากหลายรายการ เสียงพูดคุยเบาๆ คลอด้วยเสียงน้ำไหลจากแม่น้ำ สร้างความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่น ผู้บรรยายไม่เพียงแต่อาหารที่อร่อย การตกแต่งของร้านยังแฝงกลิ่นอายไทยร่วมสมัย พื้นไม้หลังคาจาก และแสงไฟสลัวๆ ช่วยเติมเต็มช่วงเวลาให้เป็นมื้อพิเศษที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นมื้อสังสรรค์กับครอบครัว หรือพบปะกับเพื่อนฝูง ที่นี่คือสถานที่ที่ความสุขหลอมรวมกับรสชาติอาหารอย่างลงตัว ร้านอาหารระเบียงน้ำ
แล้วเขาก็จะไปลูกเห็นไหม ในกอง เช้ามา วันนี้อากาศแจ่มใส อยากออกไปข้างนอก วิ่งเล่นสักหน่อยที่จังหวัดนราธิวาสมีอะไรดีนะ อยากกินกาแฟต้องไปมิสเตอร์แมน ถ้าอยากจะนอนเองต้องไปโรงแรมพักซินา ถ้าอยากกินสเลอปี้ก็มาเท่านี้ของหวานอร่อยตัดขา อ่ะแล้วคนไหนโสดอยากทำป้ายโฆษณาให้ไปนาราไวนิว อยากมีรถยนต์ลายบอกรักแฟนไปทำที่ร้านฮับสติกเกอร์ ถ้ายิ้มเห็นฟัน